สักครั้งหนึ่งต้องทำให้ได้ จุดธูป36 ดอก ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร แล้วชีวิตจะดีขึ้นทันตา เรื่องของบาปบุญ กรรมเก่า หรือเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามตัวเรานั้น ชาวพุทธทุกคนต่างก็มีความเชื่อกับเรื่องนี้ แต่บางครั้งถึงเราจะทำดีแค่ไหน ทำบุญอย่างไร แต่ทำไมยังทำอะไรไม่ราบรื่นติดๆขัดๆอยู่เสมอ ก็เพราะว่าคนเรานั้นเกิดมาหลายภพหลายชาติ แต่ละคนก็มีเจ้ากรรมนายเวรที่แตกต่างกัน ดังนั้นสักครั้งหนึ่งในชีวิต เราจึงควรขอขมา เทพยดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เจ้ากรรมนายเวร และที่เคยล่วงเกินต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นในทุกภพทุกชาติของตัวเรา เพื่อให้เขาเหล่านั้นอโหสิกรรมให้แก่เรา โดยการจุดธูป36 ดอก แล้วปักกลางแจ้ง โดยธูป36 ดอกนั้นหมายถึงไตรภูมิทั้ง 36 ชั้น ประกอบด้วย 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน อบายภูมิ 4 มนุษย์ 1 รวมทั้งหมด 36 ชั้น ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และทำก่อน 12 นาฬิกา รอจนธูปดับ หากธูปที่จุดติดลุกขึ้นเป็นไฟ ถือว่าไม่ผ่าน หลังจาก 6 เดือนแล้วค่อยทำใหม่ คำขอขมาและอธิษฐานจิต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปะราทังขมะทะเมภันเต อุกาสะทวารตะเยนะกตัง สัพพังอปะราทังขมะทะเมภันเต อุกาสะขมามิภันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัว ได้เหมือนคนปกติทั่วไป ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบาน คำอธิษฐานที่ผูกมัดตนเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าจะขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรมเทอญ